ของพี่น้องสปป.ลาวประจำวันพุธ เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ นะครับเน้นไปที่1661และ1221นะครับ เลข3ตัวหางเดียวก็คือ612ให้รูดเอาแล้วก็มาหนักที่16และ12เด้อพี่น้องสังเกตตัวเน้นของอาจารย์ก็คือเลขชุด4ตัวเนี่ยแหละมี2หางก็คือ12และ16นะบางที ให้ไปแล้วคนก็ยังบ่หูเลยว่าอาจารย์เน้นตัวไหนนะก็สังเกตเลข3ตัวนั้น นะก็ ตัดเล่นก็มี12และ16นะครับ เห็นคอมเมนต์ไม่เกี่ยเห็นทันไหม รอเลขรัฐบาลอาจารย์นะครับ ปังมากๆเข้าทุกงวดเลขวิ่ง นะ ต่อไปนะเอาเลขวิ่งเนี่ยพี่น้องวิ่งอย่างเดียวดิ่งได้เงินกับวิ่งเอาไปโหลดทั้งบนทั้งล่างได้4ต่อ3ต่อ4ต่อนี่ก็ถือว่า ดีนะครับได้ตังก็เอาไปโหลดนะ วิ่งรูดเอานะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะอั้น นะครับเลขวิ่งเนี่ยนะถ้าย้อนหลัง เอาตัวเด่นพิมพ์นะครับเลขวิ่งนะเลขวิ่งตัวเด่นเงินล้านนะเดี๋ยวให้ไปเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะจะได้ไม่เสียเวลา เห็นก่อนเก็บไว้ก่อนนะอย่าลืมนะครับเพราะว่า เหลืออีก กี่วันละเป็น10วัน9วัน10วัน จะต้องไปหา lottery แต่อาจารย์ก็ซื้อแล้ว lottery เพราะเขาขายพอกระแลนมาขายมาให้อยู่บ้านเลยก็จัดไว้แล้ว เพราะอาจารย์เล่นไป2หลัก ทุกครั้งจะเล่น2หลักเนี่ยหลักที่ให้แต่ก็รู้อยู่ว่าตัวไหนหลักบนตัวไหนล่าง นะครับแต่ว่าบนมันก็ออกล่างมันก็ออกตลอดแต่ตัวเจาะ นะครับมันที่มาให้ทุกคนมันผิดแต่ว่าตัวเองไปซื้อเนี่ย มันก็ถูกอยู่แต่ว่าเราให้ได้แค่3หางเนาะหลักละ3หางสิให้หลายก็บ่ได้ ก็เลยมีจำกัดแต่งวดนี้ก็เลยเอาไปตามสูตรของมันจะไม่ได้ให้หลักหน่วยเหมือนกันล่างหลักหน่วยก็เป็นล่าง บนหลัก หน่วยก็ให้บนทุกครั้งบนล่างอาจารย์ใส่ตัวเดียวกัน นะครับมันก็เลยได้หลุดแต่ว่าตัวเด่นของมันเข้าทุกงวด เลยฝืนเมื่อกี้ฝืน ไม่ชอบเพราะความไม่ชอบไหม <laughs> เลขเด่นเมื่อกี้มันมีอยู่แค่3ตัวมี1มี6มี4อาจารย์เลยเอา1และ6มาเป็นตัววิ่ง แต่4ว่าเอาแทนที่จะเอามาปักหลัก มันก็จะเข้าบนล่างแม่เสียดายแห้งพี่น้องอ่ะตัวนี้งวดนี้เป็นตัวไหนงวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้1และ6แม่มา4บนล่างซ้ำแม่ เพราะเลขเด่นไม่ไปตัด4ออก อันนี้ที่ผ่านมาล่าสุดนะครับถือว่าเข้าดีย้อนหลังก็เมื่อกี้ก็ย้อนให้เบิ้งแล้วล่ะมา เท้ายกอ่ะงวดนี้นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ประจำวันที่16สิงหา นะครับมี2ตัว ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง นะครับมีเด่น0และ4นะครับมีความเป็นไปได้และ4อาจจะไหล และ1ก็จะ และ0นะ2ตัวเนี่ยนะครับตัวไหนจะเข้าวิน แต่ชอบทุกหาง เลยพี่น้อง ทุกหลัก ตามหลักของมันเลย อันนี้นะครับเห็นแล้วเนาะลองไปหาซื้อ lottery เบิ่งเด้อ เดี๋ยวไก่ก่อนจะว่าให้ ทำเสร็จแล้วหลัก นะหลักบนหลักศูนย์ก็จะเป็นหลักหน่วยของมันต่างหาก หลักสี่ก็จะเป็นหลักหน่วยของมันต่างหากจะไม่เหมือนกันเอาแบบนี้นะ1 สิงหา ประมาณ1 สิงหาจับ1กับ6ใส่4 6หนูเลยได้1 4และ4 1และ4 6ค่ะโอ้เจ้าคือเก่งแต่คุณเฉลานะดีใจน้ำเด้อ งวดนี้ ให้ไปตามนั้นอาจารย์ให้นี้บ่ายหรือยังให้ไปเรียบร้อยจนมาหอดรัฐบาลนี้บ่ายถ้าไม่ถึงรัฐบาลคง ก็ไม่ต้องเอาถึงนะเนาะนี้บ่ายเพราะว่า มันบ่ายไงเพราะว่าเวลามันมีหน่อยนะครับเที่ยงครึ่งแล้ว นี่บ่ายให้ไปแล้วอาจารย์ให้อะไรนะทุกคนนี่บ่ายให้ไป0หรือเปล่า จะให้ไป0ได้เป็น0 0 1 0 2หรือเปล่า นะให้ไปแล้วนะครับ อาจิ น้อยให้ไปแล้วลาวให้ไปแล้วตัวเด่นรัฐบาลก็ให้ไปแล้วประมาณนี้นะครับเรา จะไปพิจารณามักกะจังเด่นบ่มักกะบ่ต้อง นะมันเดินดีๆแล้วพี่น้องก็ไปหาตัวไหนที่ เขา ปักหลักที่มันแม่นนะที่ตรงนะมาผูกกับของอาจารย์เบิ่งเด้อแต่ของอาจารย์มันจะแยกบนแยกล่างแต่อาจารย์ยังบ่บอกแล้วตัวไหนบนตัวไหนล่าง นะเดี๋ยวรอไลฟ์สด ในวันครั้งต่อไปเดี๋ยวจะบอกนะครับ ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นฝาก นะครับผลิตภัณฑ์ KSS พัดนำเด้อพี่น้อง ว่าจะเป็น เซรั่มนะครับ นะ3ขวดนะครับปกติราคามันอยู่ที่ เกือบ 1,200 นะครับในราคา3ขวด599หรือนะชุดโปรสุดคุ้มนะครับนะเซรั่ม3ขวดครีมกันแดด2กระปุกในราคา999ปกติ ในราคา 2,000 ก็คือ 1,995 บาทนะครับ และนะครับ สบู่ทับทิมแดงนะครับแรงฤทธิ์นะที่มาแล้ว นะครับ ใจดีนะ กลิ่นหอมนะฟอกหน้า ฟอกกายนะ หน้าก็สอใสนะกลิ่นจิตติดตัวทนนานนะพี่น้องลองเอาไปใส่เบิ่ง นะครับก็สั่งซื้อ ทาง ไลน์นะครับไลน์ นะครับไลน์นะไลน์นี้ไลน์ข้างบน ลงมาข้างล่างคือไลน์นี้ นะครับมีแอดนำหน้า นะ KSS ขีดกลางแล้วก็พัดนะสั่งซื้อแล้วก็อยากเข้าห้องแนวทางอาจารย์ก็ทักบอกแอดมินว่าต้องการเข้าห้องแนวทางนำ นะครับก็จะได้อยู่ด้วยกัน นะได้ทำบุญร่วมกันนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ คงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันศุกร์ในวันศุกร์หรือวันจันทร์อาจจะไปทำบุญเดี๋ยวอาจจะมาเผยเด้อ นะไปสักการะหลวงปู่ก่อนนะ ว่าเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆปังๆทุกคนโชคดีสวัสดีครับ